สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MAMEMA นะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กับเรื่องขอต้อนรับสู่ห้องเรียนนิยมเฉพาะยอดคนเป็น EP ที่ 7 กันแล้วนะคะ ก็ EP ที่แล้วนะคะ ก็คือคลี่คลายกันไปแล้วเนาะกับคดีของซูโดคุงนะคะ ที่ว่าแบบโดนใส่ร้ายป้ายสีมานะคะ ก็คือฝั่งเขาก็ถอนฟ้องกันออกไปเองอะไรประมาณนี้นะ ด้วยความที่ว่าสามหน่อนั้นน่ะก็คือน่าจะแบบตามแผนของพระเอกเราไม่ทันแผนของซูซูเนะที่พระเอกเป็นคนชี้นำอะไรแบบแนวนี้นะ ก็คือสุดท้ายก็ตาม step นะคะ กลับไปหาหัวหน้าปุ๊บก็คือโดนยำเละจ้าอารมณ์แบบว่าใครสั่งให้ถอนฟ้อง ใครสั่งให้ถอนโดยที่ไม่ขอวะอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือจะขอแล้วอะแต่ฝั่งนู้นเขาไม่ให้โทร เขารู้ทันไง แล้วก็เป็นการประจันหน้าระหว่างริวเอ็นห้อง C นะคะกับคนห้อง A อันนี้จำผู้หญิงห้อง A จำชื่อไม่ได้อะ ประกาศศึกการอารมณ์แบบว่าระวังตัวให้ดีเถอะฉันจะขึ้นไปห้อง A ดูที่ยำห้อง D ก่อน ไม่ยำห้อง B ด้วยนะ งงแม้แทนที่ตัวเองจะแบบไต่ระดับไปเหมือนกันใช่ป่ะไปเอาห้อง D ก่อนเฉยเลยเว้ย ห้อง D บอกตูผิดอะไร กูอยู่ห้องโหลก็แย่แล้วนะมีแต่ห้องอื่นลุมจะมายำอย่างเงี้ยได้เห็นอดีตของพระเอกเราแวบๆนะคะ แบบอยู่กับกลุ่มเด็กเลี้ยงกันเป็นแถวที่เห็นนะแล้วก็เหมือนพระเอกเราก็ไม่ค่อยอยากให้ขุดคุยด้วยนะท่าทางจะแบบมากๆเลยอะแบบอย่ามายุ่งเอาจะมาปาร์ตี้ที่ห้องกี่รอบก็ได้แต่อย่ามายุ่งกับอดีตก็ใจป้ายิ่งบอกยิ่งห้ามยิ่งอยากรู้นะบางครั้งอะ <laughs> อยากรู้จังเลยอะใครก็ได้สืบที่ EP ก็เลยไม่รู้ว่าจะเกี่ยวกับอะไรเลยอะทุกคน เพราะว่าคดีมันก็จบไปแล้วถูกไหม แล้วก็มีตัว โฮริคิตะคนพี่เนี่ยมาเสนอให้พระเอกเราไปเป็นเลขาให้ด้วยนะคะ เลขาไอ้คนแบบ อย่างวะเอาห้องดีมาเป็นเลขาอะไรประมาณนี้นะคะ แต่คิดว่าพี่ของซูซูเนะเนี่ยนะเขาน่าจะเห็นอะไรบางอย่างแหละส่วนตัวพระเอกเราตอนแรกไม่ใช่ปะไม่เอา ขอได้ไหมอะไม่อยากเด่น <laughs> ไม่อยากเด่นทำ50คะแนนนะคะทุกวิชาเนี่ยนี้ยังจำได้ <laughs> เป็นอะไรที่แบบ ไม่เด่นเลย โอเคเราก็จะมาดูกันต่อเลยนะคะว่า EP 7 เนี่ยมันจะเป็นยังไงกันต่อไป ปมที่เคยเห็นยอดเงินของ เราจำชื่อไม่ได้แล้วอะห้องผู้หญิงห้อง B ที่มียอด point 2 ล้านอันนั้นอะ มันจะมาเคลียร์กันต่อหรือจะมีอะไรผุดขึ้นมาอีก ก็จะมาดูกันเลยนะคะเพราะฉะนั้นไปดูกันเลย มิดเขาเป็น เชดเก นี่หมายถึงไอ้สามโหน่นั้นปะเนี่ย แบบโดนหลอกอะไรประมาณนี้นะ อันนี้ใครอะซูซูเนะเหรอ อืม อ๋อนาฬิกาปลุก แล้วก็ว่าเสียงอะไรอ๋อซูซูเนะจริงอะเป็นอะไรอะ อ๋อโหเมื่อกี้ลุกมาเหมือนป่วยเลยบอกตามตรงลุกมาเหมือนปวดท้อง
試験も終わり、私たちは
อ๋อวันหยุด ก็อยู่แต่ในโรงเรียนอยู่ดีปะเขาไม่ให้ออกไปข้างนอกเลยเนาะ เส้นผมศีลธรรม โอ้ยพระเอกโทรมา อ้าว เขางอนอยู่หรือเปล่าที่แบบไปตึงทำหน้าตึงใส่เขาไงถามอดีตนิดนึงทำหน้าตึงใส่
しているのがわからない。
<laughs>
何？
เดี๋ยวนะพูดยังไม่ทันจบเลย ตัดสายเก่งตัดสดบทสนทนาเก่งที่หนึ่ง ทำไมชวนไปว่ายน้ำอุ๊ย
ムスな。やつはまだか。
อุ๊ย เอาละทำเอ๊ะ
遅くなった。
ใช่ห้องดีป่ะ
元首とあれほど言っただろうが。それより
ไอคนเนี้ย
は揃ったんだ。
ไอคนที่สองคนแรกซ้ายมือเนี่ย
もちろんだ。設置ポイントを間違えるな。
เนี่ยไอจางอยผมเนี่ย
生着替え盗撮計画。これで俺たちの孤独は補完される。
<gasps> เปล่าเปลี่ยวอะไรวะ เชี่ยชั่วมาก เอาล่ะ นี่หรือเปล่า ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าว่ายน้ำอย่างนี้ป่ะ เนี่ย ตัดสายแต่ก็ไปใช่ไหมเนี่ย
気が進まない。
あれ、堀北さん。久しぶりかな。
てか堀北さん生きて
เอ๊ะอันนี้มันในห้องดีป่ะ
夏休みになってから全然顔見ないし。
ไอ้ที่เหมือนผู้ชายเหมือนจะเป็นหัวหน้าห้องอะไรอย่างเงี้ย
軽井沢圭、櫛田さんと
เนี่ย
D クラス女子の派閥を二分する一人。平田君と付き合い始めたことで、さらにクラス内での発言力。
ทุกคนเราจะอ่านข้างบนหรือจะอ่านข้างล่างก่อนเนี่ย
そして平田陽介。D クラス男子の中心で、成績、スポーツともに平均以上。人望も厚い。なぜ落ちこぼれの D クラスに配属されているのかわからない人物。
เนี่ย
堀北さん、たまには D クラスの友達と遊んだりしたらどうかな。
必要ない。その時間を学習や読書に費やした方がよほど有意義だわ。ああ、そうですか。行こう、平田君。堀北さん私たちと話したくなさそうだし。
อือหือ <laughs>
またね、堀北さん。
慣れ合いは不要。今までもずっと一人で生きてきたのだから。なのに。
私はこんなところにいるのかしら。
แต่ก็อยู่แก๊งนี้ไปแล้วนะ
櫛田桔梗。
เสียงคุชิดะแม่ง
男女ともに好かれる善良を絵に描いたような生徒。でも多分私は彼女に嫌われている。
เฮ้ย รู้อ่ะเซนส์แรงจัด
親睦を深めちゃおっと。ね。でも彼女の場合、嫌いな相手になぜ近づこうとするのか
อืม
わからない。何かな。池君と山内君と須藤君はまだ来ないの？
อ๋อ สามหนอนั้น
遅れて。
寝坊してプールの方から来たんですか？
ไปติดกล้องมาแล้วแน่ๆ เฮ้ยทำไมนิสัยอย่างนี้อ่ะ
それより早く行こうぜ。
うん、行こう行こう。
แอบดูมันคือพฤติกรรมที่นิสัยไม่ดีเลยนะ ชิมาตะเหรอไม่ใช่ อะไรอะมันคือรหัสอะไรมอสเหรอ รหัสมอสจริงๆด้วย ใช่
あれ、
คุยกันเป็นรหัสมอสด้วยนะ
君たちも
เนี่ยชื่ออะไรนะคนนี้ลืม ไอจินโนเซะปะ
プールの開放日って今日までだしね。うん、他の人も来てるかも。あなたのその胸はいつから？え、いつって中学3年あたりかな。どんどん育っちゃって。
คุยกันเรื่องไซส์เหรอคะ
いえ、理解できたわ。あなたが持て余し気味にしている理由が。そういえば、さくらさんと遊ぶのって初めてかも。もしかして
<laughs> อือหื
プール好き？
อ
いえ、そういうわけじゃ。綾小路君に誘われた
แต่ชุดว่ายน้ำเขาเรียบร้อยนะน่ารักอะซากุระ <gasps> โอ้ใจหายหมดเลย
そっか、綾小路君に誘われたんだ。最近、綾小路君の周りって人が増えてきたよね。
อื้อหือ
一ノ瀬さんとも仲良くなってるみたいだし。
ผู้ชายนี่ไม่อกแตกตายกันหมดเหรอคะเนี่ยฉากเนี้ย
一ノ瀬穂波。D クラスの中止部員
อย่างอิจิโนเซะจริงด้วย
1学期の事件で D クラスに協力してくれたけど、真意は読めない。
อืมคนนี้พระเอกยังไม่ไว้ใจเลย
気が気じゃないんじゃない？綾小路君が誰と仲良くしようと、私にはどうでもいいことよ。ふうん、
อืม
そっか。
เรายังไม่เห็นคุชิดะ dark mode กลับมาเลยนะเนี่ย นี่ไง อันนี้เหรอที่บอกจะติดกล้องแอบดูผู้หญิงไง
オペレーション青き衝動フェーズ2へ移行する。制限時間は本日ターゲットの帰還まで。
アルゴス1ラジャー。
จริงจังกันขนาดนี้เลยเหรอ กลัวไม่ได้ดูขนาดนั้นเลยเหรอ
さーて、存分に楽しんじゃおう。さくらさんはラッシュガード買ったんだね。人前で肌をさらすのは苦手。
อืม อืมเขินเขิน
私も水着新調したんだ。
อืม เกลียดสิอีเสียงผู้ชายที่คอยคอรัดแล้วกลับมาเนี่ย
あれ、あいつどこ行ったんだろうな。
はぐれちゃったのかな。
อ๋อเพื่อนอีกคน
大丈夫大丈夫。
ไม่มีไม่พิรุธเลย
早く遊ぼうぜ。
向こうにバレーコートあるぜ。やろうぜ、あれやろうぜ。
なんでそんなに必死なの？
จริงจังขนาดนี้เลยจริงๆว่ะ
あの、私
เรื่องเรียนให้มันได้อย่างนี้นะ
大丈夫大丈夫。こっちの方が男子の人数多いし。じゃあ行くよ。
โอ้ย ไม่เห็นอะไรเลย
人多いかな。日焼け止め貸して。ちょっとどういうことよ。トイレで着替えろっての？
อ๋อ
カメラがうまく。
なんだろうあれ。トイレの方ね。何かあったのかな。私見てくるね。
ちょ、待てよ。今は行列とかどうでもいいだろう。集中しろよ。
ทุเรศมาก
池君どうしちゃったの？
さあ、変なものでも。
ไม่ชอบเป็นคนนี้เลยอ่ะ พระเอกช่วยเร็ว
アルゴス2、状況を報告せよ。アルゴス2、どうした？難航している。俺みたいな落ちこぼれにできるのかよ、こんなこと。信じるでござる。自分自身と、そしてお前の信じる仲間たちを。
ศรัทธาบ้าบอ ไอ้เหี้ย
無理などではないと。よっしゃ。
ねえ、山内くん遅くない？探しに行った方が良くないかな。
いやいや、櫛田ちゃんが気にするようなことじゃないよ。
でも、何かトラブル
มีพระเอกต้องสังเกตได้ดิ
しれないし。
いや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 。
พระเอกแล้วก็หุ่นดีเหมือนกันนะคะเนี่ย
ことが心配じゃないの？
เอาแล้วเอาแล้ว
薄情なやつって思われてる。女は男の友情が好きって漫画では言ってたし、このままじゃ俺嫌われちゃう。やだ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 。
มาแล้วล่ะมอส โอ้โห
こちら HQ アルゴス2、時間切れだ。作戦を直ちに中断。ベースへ帰還せよ。俺の力不足、すまない。
มันต้องจริงจังขนาดนี้เลยนะ เห็นแค่บิกินี่เนี่ยไม่พอเหรอเนี่ย
じゃあ山内くん探しに行こう。
ただいま。
お、山内くん。
いや、トイレが混んでてさ。
そっか。でもよかった。
ทำไมดนตรีมันล็อกอย่างเงี้ย
山内くんが戻ってきたので、私はもう
อ่ะ
交代。
ซากุระบอกนี้กูจะได้เข้าห้องน้ำไหม อุ้ยห้องซี อุ้ยเขาหล่อจังเขาแต่งลุคนี้เขาหล่อจัง ไม่ได้นะ เออ
こちら HQ エネミ R の接近を確認。
もう少しで製造完了なのに。
時間がない。アルゴス1、撤退しろ。撤退だ。
อืม
アルゴス1、決断を。
วุ่นวายการดูผู้หญิงเปลี่ยนชุดเนี่ย โอ้โห แม่เจ้า เป็นอะไร ตะคริวบ้านป้าแกสิวิ่งเร็วอย่างงี้
どうするんだ。そちらは5人だけになってしまう。
อุ้ยอุ้ยคนนี้ห้องดีเหรอทำไมหล่อจังทำไมเราไม่เคยเห็น
ひとまず中断するのはどうでしょう。須藤君と池君を連れ戻す。
諦めんなよ。俺が2人分働いてやんよ。だからやめるなんて言うな。
โดนอัดมันเลยอัดมัน
ビーチバレーにかける思いはその程度だったのかよ。もっともっと熱くなれよ。
山内君ってこんな性格だったっけ？
<laughs>
もともとの性格がわからないわ。どっちが池君で、どっちが山内君だったかも時々わからなくなるもの。
ああ、清掃なんてしてねえじゃねえか。設置完了。あとは退出のみだ。
เอานี่สรุปก็คือยังติดตั้งต่อไปอยู่ดีอะนึกว่ายกเลิกไปแล้วนะเนี่ย
エネミー R の中には女もいる。繰り返す、女もいる。
อ๋อเดี๋ยวต้องเข้าไปในห้องไงเดี๋ยวเจอกัน
ごめんね、止められなかった。
いいよいいよ、許す。
許せねえ。てめえら勝手に入んなよ。立ち入り禁止って立て札。
あっただろ。
知らねえな。行きたい場所に行く。それが俺だ。
見苦しいですね。底辺同士の
อือหือว่าแล้วต้องเป็น ห้อง A ได้ยินเสียง
仕方ないか。
แล้วซูโดอยู่ตรงกลาง
犬どもを連れてとっとと。
あら、あなたも飼ってあげる。
แรงมาก
何を騒いでいる。
มีมาอีก ประธานนักเรียน นี่เขาจะมาว่ายน้ำกันหมดเลยเหรอคะ
として解放されている。
กระโดดมาจากชั้นสอง
ここも校内だということを理解していないのか。
<laughs> これはこれは生徒会長さん。腰が引けてるわよ。
運動は苦手なんだよ。
ไม่จริง
あなた、運動神経悪くないでしょ。
โอ้โห
なぜ？
พระเอกเขาหล่อจังเลย
ムキになってるのか？お前、結構負けず嫌いだよな。
別に。
いいと思うぞ。ゲームってのは感情的にならないとつまらないしな。少しくらい感情的な方が友達もできやすい。
そんなもの必要ないわ。
บอกตัวเองก่อนเถอะ ตัวเองหน้านิ่งจัด
かな。
こちら HQ。
ๆ เขาตีกันอยู่ข้างนอกไง
状況は？
撤収準備は完了した。だが、外に障害が
มีคนอยู่ข้างนอกตึมเลยด้วย
できない。畜生、ここまで来て。
諦めてはいかんでござる。
เล่นใหญ่มาก
なあ、外村。俺たち、間違ってたのかな。
ยังมีหน้ามาถามอีก
もし、俺が出られなかった時は。
ยังอีก
諦めるなでござる。
ยังไม่หยุดเล่นใหญ่อีก
外村。
HQ と呼ぶでござるよ。
นี่กูดูอะไรอยู่วันเนี้ย
瞬間もお主の帰りを待っている者がいる。
希望を捨てるな。アルゴスは悪い、弱気になってた。
What the fuck?
HQ、アルゴス4へ通達を。フェイスエクストラの実行を頼む。
อย่าบอกนะให้พระเอกช่วย
更衣室から注意を引きつけろ。
แล้วพระเอกไปเกี่ยวอะไรวะ
会長、龍炎、その他。無茶ぶりだな。
เดี๋ยวพระเอกเราต้องโดนพ่วงไปด้วยเหรอเนี่ย
オリビア、協力してほしいことがある。
足がつってんだよ。やるんじゃねえよ。
そうは見えんが。
D クラスの堀北とかいうやつかな。行ってみようぜ。
堀北。
เฮีย
お前らをはめたやつの名前を教えろ。
เอาแล้ว
堀北って女が。
เอาแล้ว ไปแล้ว ไปแน่ เนี่ย ดึงดูดความสนใจ โอ้มากันหมดเลยด้วย โอเค แค่กระโดดอันนี้มากันทั้งโรงเรียนเลยเหรอคะ
どうしちゃったの、堀北さん。
俺もそう思う。
คีมีหน้ามาถาม
なんで私が
<laughs> เป็นคนขอเขาเนียนเหลือเกินนะพระเอกเราเนี่ย
まずはじめに言っておくわ。私たちは1年の D クラス。不良品と言われる生徒の集まり。問題児ばかりだし、脇が甘くて他クラスの策略にもあっさりハマってしまう。そこの C クラス。
อุ้ยเจาะมาเลยเจาะจงมาเลยจ้า
会を出してくれたわね。でも今となっては感謝しているわ。おかげで理解できた。
อื้อหือทางโล่งเลยทีนี้
クラスで上を目指す難しさを。でも A から D のクラスは表面的な成績や運動能力だけで分けられているわけじゃない。ならば落ちこぼれの D でも A に上がれるはず。
ประกาศตรงนี้ไปเลยจ้ะ
私たちは A クラスを目指す。
ไม่อีสามตัวนี้ไม่ใช่แล้ว อันนี้มันแค่ดีใจที่ไม่โดนจับได้แค่นั้นแหละ
D クラス。
ฉันจะยำให้เละเลยอย่างงี้ป่ะโอ้โหฮอริคิตะคนพี่นี่ก็เอาเรื่องนะคะ กางเกงเอวต่ำมาก
呆れた。
ก็เห็นคุณชิดะอดขำไม่ได้จริงๆอะกับการที่นางแบบ เอ๊ะเอ๊ะเนี่ยขำขำ
仕掛けてあったわ。
นี่เขารู้กัน ดีมากโล่งใจหน่อย
一緒にプールに行かないか。
โอ้เขารู้ตั้งแต่แรก
するわ。
D クラスの今後に関わることで頼みたいことがあるんだ。
ถึงได้ยอมไปนี่เอง
プールに行こうと言い出したのは池だ。その裏で女子更衣室にカメラを仕掛けて盗撮しようと計画している。
はあ。
อ๋อเอาจะเอาพระเอกเข้าไปร่วมด้วยพระเอกเลยรู้แน่เลย
俺が目に留めれば、あいつらは俺の知らないところで
อืม
実行するかもしれない。
ต้องทำเป็นเนียนอยู่ในกลุ่ม
それよりはやらせて失敗させた方がいい。
อืม
確かにそうかもしれないわね。
カメラを仕掛けてプール閉園間際、人がいなくなった後でカメラを回収という計画だったわけだが。
その前に私は SD カードだけ抜き取れば盗撮を阻止できる。
まあ、そういうつもりだったが、他のクラスの介入もあってややこしくなった。
それで私に注意を引きつけるよう、あんな演説をさせたの。
ปลาใสไปเลยจ้า
みんな拍手してたぞ。須藤たちなんか涙流して。それより、プールは楽しめたか？どうせ夏休み中、ずっとぼっちだったんだろ。
楽しむために来たわけじゃない。
เหมือนเป็นห่วงเขาอะ
それに私は一人でいるのが好きなの。
そうか。閉園まで時間あるな。
ผัก
何をするの。
น่ารักอะ
悪い悪い。
โอ้โหผักแล้วก็ช่วย กวนไม่อะโยนอีก อุ๊ยโดนดึงสมหน้า
お返しよ。あ、私も混ぜてね。櫛田さん、遊んでるわけじゃ。それそれ。
ไม่ใช่ว่าเกลียดกันไปเกลียดกันมาสนิทกันนะสองคนนั้นอะ
子供だって。
เอาเอาเนี่ยซากุระอยากเล่นกับเขานะแต่ก็ขอโทษค่ะขำซากุระ
メール？一人の方が気楽ね。
ปากกับใจไม่ตรงกันส่วนกันอย่างสิ้นเชิง โอเคจบนะคะโอ้จบไปแล้วนะคะ กับเรื่องขอต้อนรับสู่ห้องเรียนนิยมเฉพาะยอดคน EP 6 เอ้ย 7 ป่ะ เออ <laughs> จำตอนผิดก็โทษค่ะ เอ้ย คือตอนนี้มันก็โอเคนะ เป็นการเหมือนแบบเบาๆสมองขั้นๆ ก่อนที่จะแบบไปปวดหัวในอนาคตแน่เลยเนี่ยดูทรง คือแบบมาเที่ยวกัน จริงๆมันไม่เชิงมาเที่ยวหรอก พระเอกเรานะคะ เขาก็มาเฉลยทีหลังนะว่าพระเอกเรารู้แผนการ ก็คือไอ้แก๊งนั้นแหละ มันก็ต้องดึงผู้ชายมารวมๆกันถูกไหม ถูกปะ คือเขาคิดว่าผู้ชายมันก็น่าจะเห็นด้วยกันหมดถูกไหม ที่แบบว่า เอ้ย ยังไงทุกคนก็อยากดูอะ อะไรประมาณนี้นะคะ พระเอกเราก็เลยเหมือนเข้าไปอยู่ในแก๊งนั้น พระเอกเราก็คิดว่าถ้าห้ามปุ๊บเนี่ย เขาก็จะแอบทำกันเอง ถูกไหม แต่ถ้าเกิดเขาเนียนๆเข้าไปอยู่ด้วย เขาก็จะรู้แผนการทุกอย่าง โอ้โห จีเนียสจัดๆแฝงเข้าไปเพื่อที่จะได้รู้ทุกขั้นตอนนะคะ แล้วก็เหมือนอารมณ์เหมือนมีหนอนอยู่ในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายก็ล้มเหลวตามสเต็ป อันนี้คือตัวซูซูเนะเรานี่ถอดเมมการ์ดออกมาก่อน ที่พวกนั้นจะเอาไปติด หรือว่าพวกนั้นติดแล้วเราค่อยเข้าไปถอดวะ อันนี้เราไม่รู้อะแต่เหมือนแบบว่าเขาเหมือนต้องช่วยไม่ให้โดนจับได้ เพราะว่าถ้าโดนปุ๊บห้องดีโดนแน่นอน ห้องดีงานเข้าเพราะอีแก๊งนี้อีกแล้วนะคะ เอ้ยอย่าสรรหาเรื่องมาได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวก็ไม่ได้ขึ้นไปห้อง A สักทีหรอกเอกเรามีความหวังดีกับซูซูเนะเราอะเห็นว่าอารมณ์แบบว่า มาเที่ยวไม่สนุกหรอ ไม่สนุกใช่ไหมผักลงเล่นน้ำแบบ ทำไมเราเห็นแต่ความหวังดีวะทุกคน <laughs> น่ารักอ่ะนางเอกเราก็มีการดึงมือกับเขาเล่นกัน ใครบอกเขาไม่เล่นกันคุชิดะมองถูกแล้วว่าเล่นกัน ใครเขาก็เห็นว่าเล่นกันนะเนี่ย จริงๆแก๊งสามหน่อเราก็คงไม่มีอะไรหรอกนอกจากความหื่น หื่นเป็นจริงเป็นจัง หื่นแบบเป็นแผนปฏิบัติการกันเลยทีเดียวนะคะ อย่าหาทำนะทุกคนไม่ดีโดยการติดแอบถ่ายเนี่ย ผิดกฎหมายนะคะ ท่าทางเนี่ย พอเปิดเทอมมาเนี่ยเราว่ามีงานแน่นอน งานเข้าแน่นอน เพราะว่าซูซูเนะเราเนี่ยโดนแน่นอน เพราะว่าริวเอ็นเนี่ยหมายหัวไว้แล้ว ท่าทางจะไม่อยู่นิ่งๆ ไม่อยู่เฉยๆหรอก ห้องดีมีงานรออยู่นะคะ ตอนเปิดเทอม เตรียมตัวรับงานด้วยค่ะ งานเข้าแน่นอน ประกาศปราศัยไปแบบนั้น ไม่รู้ว่าห้อง A จะเพ่งเล็งมาด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ดูไม่ออกจริง ดูอารมณ์เขาไม่ออก แต่ปากคอเราะร้ายมากค่ะ ผู้หญิงห้อง A เราจำชื่อไม่ได้ EP นี้ก็ไม่เห็นพูดชื่อด้วย เราชอบประโยคที่ว่าริวเอ็นบอกอะไรพูดเกี่ยวกับเหมือนหมาหมาอารมณ์บอกเอาหมาออกไปดิ เอาหมาเธอกลับไปซีอะไรเงี้ยเกะกะ แล้วผู้หญิงก็บอกว่าให้รับเลี้ยงนายด้วยอีกไหมล่ะอู้ย เขาก็เลยจะบอกว่าแกเป็นหมา มันเป็นหมาฉันอีกคนไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ย แรงมากนะคะ เป็นการด่าแบบไม่มีคำหยาบอะทุกคน ก็คงต้อง ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ก็ไว้ไปลุ้นกัน EP หน้าเนาะว่ามันจะมีเรื่องอะไร มีงานอะไรมาเข้าห้องดีเราอีกนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ ไว้เจอกัน EP ต่อไปนะ บ๊ายบาย